ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะวันนี้เป็นวันที่ 22 นะคะเดือนสิงหาคมพ.ศ. 2568 นะคะซึ่งเป็นวันที่พวกเราประชาชนชาวไทยนะคะได้เฝ้ารอและเฝ้าติดตามนะคะอดีตท่านนายกทักษิณนะคะเพราะว่าท่านโดนคดีนะคะโดนคดีหมายเลข1860นะคะทับ2567นะคะซึ่งคดีนี้นะคะมีบุคคลบางคนบางกลุ่มนะคะที่ไม่ชอบท่านนะคะเป็นการส่วนตัวนะคะก็พยายามที่จะลบล้างท่านนะคะให้ท่านออกไปนอกวงการการเมือง ซึ่งในวันนี้นะคะเวลา 10.00 เวลา 10.00 น.นะคะวันที่ 22 สิงหาคม พ.ศ. 2568 นะคะท่านก็ได้ไปฟังคำพิพากษานะคะฟังโดยคำพิพากษาโดยคณะผู้พิพากษาศาลฎีกานะคะท่านก็ได้วินิจฉัยออกมาแล้วนะคะวินิจฉัยออกมาแล้วนะคะเราไปติดตามกันเลยนะคะว่าคำวินิจฉัยของคณะผู้พิพากษาจะออกมาอย่างไรนั้นเดี๋ยวแอดมินนกจะพาไปรับชมรับฟังกันเดี๋ยวนี้เลยค่ะค่ะในวันนี้นะคะวันที่ 22 สิงหาคม พ.ศ. 2568 นะคะเวลา 10.00 น.อดีตท่านนายกทักษิณก็ไปฟังคำพิพากษานะคะคำตัดสินนะคะที่ท่านโดนคดีอาญานะคะ112นะคะซึ่งมันเป็นคดีเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์และความมั่นคงของเราชาวไทยนะคะแล้วก็ซึ่งผู้ที่ยื่นฟ้องท่านนะคะก็พนักงานอัยการนะคะยื่นฟ้องท่านนะคะในความผิดฐานตามประมวลกฎหมายอาญา112นะคะและผิดพรบคอมพิวเตอร์นะคะซึ่งสาเหตุที่มันเกิดขึ้นนั่นก็คือท่านอดีตนายกทักษิณนะคะได้เดินทางไปที่ประเทศเกาหลีใต้และให้สัมภาษณ์กับสื่อเกาหลีใต้นะคะเมื่อเดือนพฤษภาคมพ.ศ. 2568 นะคะค่ะท่านได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเกาหลีใต้นะคะซึ่งมีบางบุคคลบางกลุ่มบางท่านนะคะได้นำคลิปการพูดคุยของท่านนะคะมีการตัดต่อแล้วก็มาใส่ร้ายป้ายสีนะคะหยิบยื่นความผิดให้กับท่านนะคะทำให้ศาลมีคำตัดสินให้ท่านน่ะไม่สามารถที่จะเดินทางออกไปนอกประเทศได้นะคะ ค่ะ ท่านก็ โดนใส่ร้ายเนาะ จากบทการให้สัมภาษณ์ของท่านนะคะที่ประเทศเกาหลีนะคะ แล้วก็มีบุคคลบางกลุ่มบางท่านก็นำวิดีโอคลิปวิดีโอการให้สัมภาษณ์ออกของท่านนะคะ ออกมานะคะ แล้วก็มีการตัดต่อบางตอนนะคะ โดยท่านโดนยื่นฟ้องโดยนะคะ อัยการนะคะ พนักงานอัยการนะคะ ยื่นฟ้องท่านนะคะ โทษฐานที่ มีความผิดในการสื่อสารของท่านนะคะ คือว่าท่านผิดเลยนะคะผิดตามประมวลกฎหมายอาญา แผ่นดินนะคะ112นะคะซึ่งเป็นกฎหมายที่ร้ายแรงมันเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ และความมั่นคงนอกจากนี้ก็ยัง ยื่นฟ้องท่านผิดพรบอีกนะคะพรบคอมพิวเตอร์ในการ ให้สัมภาษณ์นะคะ ซึ่ง มันเป็นบุคคลบางคนบางกลุ่มเท่านั้นเองที่ยื่นความผิดพลาดที่ท่านทำให้ไปตัดลิดรอนของท่าน ทำให้ท่านไม่สามารถที่จะเดินทางออกไปต่างประเทศได้ไม่สามารถที่จะไปทำงานไปทำภารกิจเกี่ยวกับชาติบ้านเมืองของเรานะคะไม่สามารถที่จะไปติดต่อกับผู้นำของประเทศต่างๆนะคะนี่มันเป็น สิ่งที่มัน ไม่ถูกต้องนะคะ มันไปลิดรอนสิทธิ์ของท่าน ไม่ให้ท่านเดินทางออกไปนอกประเทศ ไม่สามารถที่จะไปติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ต่างประเทศได้นะคะ ท่าน เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ผู้นำของประเทศต่างๆนี่ให้ความนับถือให้การยอมรับอดีตท่านนายกทักษิณนะคะ ฉะนั้นถ้าประเทศไทยของเรามีอดีตท่านนายกทักษิณนะคะ ทำงานเกี่ยวกับ การติดต่อสื่อสารกับ ผู้นำต่างๆนะคะนั่นเป็นสิ่งที่อดีตท่านนายกทักษิณนี่มีความถนัด เพราะท่านเก่งด้านภาษาอยู่แล้วใช่ไหมคะและอีกอย่างหนึ่ง ผู้นำของประเทศต่างๆ ให้ความเคารพนับถืออดีตท่านนายกทักษิณอยู่แล้ว แอดมินกล้าการันตีเลยนะคะ ตั้งแต่มีนายกมานะคะอดีตท่านนายกทักษิณนี่เป็นนายกที่เก่งที่สุดนะคะ แล้วก็ได้หัวใจได้ความรักนะคะ จากประชาชนชาวไทยมากที่สุดนะคะ เมื่อท่านกลับมานะคะ พวกเราชาวไทยก็ดีใจเนาะแต่เมื่อท่านโดนคดีนะคะ มีบางคนบางกลุ่มที่นำคลิปวิดีโอการพูดคุยของท่านมา ออกสู่สาธารณะ แล้วก็มาแจ้งข้อหาผิด กฎหมายนะคะ ประมวลผิดกฎหมายประมวลอาญา112นะ หยิบยื่นให้ แล้วก็บุคคลกลุ่มนี้นะคะก็ เป็นนักเมืองการเมืองหน้าเก่าๆที่เคยมี พูดอะไรอะ ปมในใจกับอดีตท่านนายกทักษิณอยู่แล้วนะคะ ซึ่งท่านก็ให้ ข้อมูลนะคะ ท่านก็แก้ต่างเลยนะกับ คณะผู้พิพากษานะคะ ท่านก็ พูดแก้ต่างไปแล้วนะคะ และผลสรุปนะคะ คณะผู้พิพากษานะคะ ศาลฎีกาก็ยกฟ้องนะคะพวกเราทุกท่านต้องเฮกันเลยนะคะ ท่านพ้นมลทินนะคะ เพราะว่าศาล ฎีกานะคะยกฟ้องนะคะ ยกฟ้องในฐานะที่ว่า อดีตท่านนายกทักษิณไม่มีความผิดใดๆนะคะไม่มีความผิดใน กระบวนกฎหมายอาญา112นะคะไม่ผิดนะคะไม่ผิดคดีอาญา112นะคะ แล้วก็ไม่ผิดพรบคอมพิวเตอร์นะคะเพราะว่า คำให้สัมภาษณ์ของท่านนะคะที่ประเทศเกาหลีใต้มันไม่ได้ ไปสื่อเลยนะคะ ไม่ได้สื่อ ออกไปในทำนองไป โกรธไป ดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่มีเลยนะคะ แต่มีบางคนบางกลุ่มเท่านั้นเอง นำคลิปของท่านเพื่อจะมาเชื่อมโยงเพราะว่าเขาต้องการกำจัด อดีตท่านนายกทักษิณให้ออกไปจากวงการการเมืองนั่นเองนะคะคือต้องตัดออกไปนะคะเพราะว่าอดีตท่านนายกทักษิณนี่ ถ้ามีอดีตท่านนายกทักษิณยืนอยู่ในระบบการเมืองนี้นะคะมันก็ไปขัดขวางนะคะไปขัดขวางการทำมาหากินของพวกนี้นะคะ <laughs> พวกนักการเมืองเนี่ยเนาะก็เลยต้องลบล้างท่านออกไปใช้วิถีทางทุกวิถีทางแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะกำจัดได้ตอนนี้พวกนี้หัวใสใช่ไหมคะจะกำจัดท่านนายกทักษิณ ไปได้อย่างไรก็เลยเอาเลย เอาไอ้กฎหมายนี่เลยค่ะไอ้ มา กฎหมายมาตรา112นี่แหละ หยิบยื่นให้เลยเพราะมันเป็นไอ้ อาญานะคะอาญาแผ่นดินเป็น อาญาที่ กฎหมายอาญาที่ร้ายแรงเลยนะ112นี่มันเกี่ยวข้องกับ ระบอบ พระมหากษัตริย์นะคะพวกนี้เล่นแรงนะคะเขาไม่รู้จะใช้วิธีไหนแล้วที่จะกำจัดท่านอดีตนายกทักษิณก็เลยใช้อันนี้เลยดึงสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวโยงนะคะแต่ผลสรุปออกมาแล้วศาลนะคะ ศาล คณะผู้พิพากษา ศาลฎีกาก็ยกฟ้องแล้วค่ะเพราะท่านได้ฟังและพินิจฉัยแล้วก็ อดีตท่านนายกทักษิณไม่ได้ สื่อสารออกไปในทางนั้นเลยนะคะไม่ได้พาดพิงถึง เบื้องสูงนะคะและมันก็ไม่ได้เป็นบ่อนทำลายชาติเลยนะคะ ไม่ได้เป็นบ่อนทำลายชาติไม่ได้เป็นบ่อนทำลายความมั่นคงนะคะคำพูดของท่านนะไม่มี เกี่ยวข้องเลยนะไม่ได้เกี่ยวข้องตามที่ อัยการนะคะพนักงานอัยการยื่นฟ้องนะคะ เท่ากับเป็นการยื่นฟ้องเท็จนะคะก็ไม่ทราบว่าอดีตท่านนายกทักษิณท่านจะฟ้องกลับหรือเปล่านะคะเพราะว่า โอ้โหก็หยิบยื่นคดีร้ายๆให้กับท่านเลย 112นี่เป็นคดีร้ายแรงคดีอาญาคดีแผ่นดินนะคะมันเป็นคดีที่พาดพิงถึง พระมหากษัตริย์นะคะ เนาะเขาเล่นแรงอ่ะเขาไม่รู้ว่าจะกำจัด อดีตท่านนายกทักษิณอย่างไรแล้วก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะคะ ใช้วิธี อันนี้แหละค่ะ ดึงที่สูงลงมานะคะเพื่อจะลบล้าง อดีตท่านนายกทักษิณนะคะแต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จนะคะเพราะศาลผู้พิพากษาออกมาแล้วศาลท่านได้ฟังเลยนะคะฟังทั้งคลิป ฟังทั้งที่อดีตท่านนายกทักษิณก็ ให้ข้อมูลไปเลยนะคะ ศาลก็พิจารณาแล้วก็ อดีตท่านนายกทักษิณไม่มีความผิดเนี่ยเท่ากับ คืนความยุติธรรมให้กับอดีตท่านนายกทักษิณนะคะ เนาะจริงๆแล้วบุคคลกลุ่มนี้นะก็เป็นบุคคลกลุ่มหน้าเดิมๆนะที่ ไม่ชอบอดีตท่านนายกทักษิณแล้วก็คิดจะกำจัด อดีตท่านนายกทักษิณนะคะกำจัดอดีตท่านนายกทักษิณไม่เพียงพอนะยังจะกำจัดบุตรสาวของท่านอีกนะคือ คิดจะกำจัด ท่านนายกแพทองธารนะคะ เมื่อวานนี้นะคะก็ ท่านนายกแพทองธารก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะพวกเราชาวไทยก็เฮแล้วนะคะวันนี้เราก็มาเฮกันอีกนะคะเฮให้กับ ความยุติธรรมนะคะ คืนความยุติธรรมให้กับอดีตท่านนายกทักษิณท่านพ้นข้อกล่าวหาทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะท่านใสสะอาดนะคะเพราะว่าท่านเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเป็นบุคคลที่ ดีมากๆเลยนะคะทำคุณงามความดีให้กับประเทศชาตินะคะต้องยอมรับนะคะมีอดีตท่านนายกทักษิณนะคะมาปกครองบ้านเมืองนะมาดูแลบ้านเมือง <laughs> มาดูแลบ้านเมืองนะคะทำให้ประเทศไทยของเรานะโอ้เจริญรุ่งเรืองนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจนะคะ เงินนี่แพร่สะพัดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ผู้นำจากต่างประเทศต่างๆนะคะก็ให้ความเคารพนับถือนะคะในอดีต ผู้นำของเรานะนั่นก็คือ อดีตท่านนายกทักษิณนะคะ ตอนนี้เราก็เฮกันแล้วนะคะ ได้ความยุติธรรมคืนมานะคะ คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะเพราะว่า ประเทศไทยของเราเป็นเมืองพุทธนะคะเมืองพุทธนี่คือเมืองแห่งความศักดิ์สิทธิ์นะคะ บุคคลใดทำดีย่อมได้ดีนะคะบุคคลใดที่ทำร้ายก็ต้องได้สิ่งร้ายๆนะคะเอ็ดมินนกคิดว่าคงไม่นานแล้วก็บุคคลกลุ่มนี้นะคะที่คิดล้มล้าง อดีตท่านนายกทักษิณนะคะแล้วก็ดึงเบื้องสูงลงมานะคะเอาลงดึงเบื้องสูงลงมาแล้วก็พยายามที่จะ ใส่ร้ายท่านอดีตนายกทักษิณนะคะ เพราะเขาไม่รู้จะเล่นอดีตท่านนายกทักษิณอย่างไรแล้วนะคะ ก็เลยต้องดึงเอา เบื้องสูงลงมานะแม้แต่การดึงลงมานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็ทำ ไม่รู้จะพูดอย่างไรเลยนะ แต่ก็ แสดงความเสียใจนะคะ กับ ผู้ที่ลงถนนนะคะ กับผู้ที่ไปก่อม็อบนะคะ ก็ แสดงความเสียใจด้วยนะคะ ที่คุณยังติดตามนะคะ ติดตาม แล้วก็ คุณยัง เชื่อ ในข้อมูลที่ผิดๆนะคะ แต่อันนี้เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนะคะ อันนี้แอดมินก็ไม่สามารถที่จะไปต่อว่าได้นะคะ แต่ก็ขอ พูดได้แต่เพียงว่าขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ที่ ยัง ยอมรับข้อมูลที่ผิดๆยังไปลงถนนนะคะ ไปไล่ ท่าน นายก หญิงของเรานะนายกคนปัจจุบันนะคะ เนาะ ก็ แอดมินนกก็ขอสรุปเลยนะคะ วันนี้นะคะ วันที่ 22 เวลา 10.00 น.นะคะ อดีตท่านนายกทักษิณก็ได้ไปฟังคำพิพากษานะคะ ท่านก็แต่งตัวด้วยสูทน่ารักเลยนะคะ ไปฟัง พอฟังเสร็จก็หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะ ถึงจะมีนักข่าวนะ นักข่าวบางช่องนะคะเข้าไปติดตามท่าน พยายามที่จะสัมภาษณ์ท่านนะ ท่านก็ให้แต่รอยยิ้มท่านไม่ตอบโต้อะไรนะ นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ถ้าให้สัมภาษณ์ไปแล้วเดี๋ยวก็นำคำพูดของท่านไปบิดเบือนความจริงอีกนะคะ เพราะ ข่าวสารนะบางช่องนะคะ พยายามที่จะบิดเบียนทุกอย่างเอาความจริงก็เป็น พูดอีกอย่างก็เอาไปลงอีกอย่างหนึ่งเขามีวิธีตัดต่อของเขานะคะ จากคำพูดที่ถูกก็จะกลายเป็นคำพูดที่ผิด แอดมินนกนี่ดีใจแล้วก็สะใจนะคะที่ท่านอดีตท่านนายกทักษิณไม่ให้คำสัมภาษณ์ใดๆ เดินหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส เพราะว่าถือว่าท่าน บริสุทธิ์นะคะ ท่านได้รับความยุติธรรม ศาลยกฟ้องค่ะ ดีใจไหมคะ ขอแสดงความเสียใจกับ บุคคลบางคนบางกลุ่มนะคะ ที่พยายามที่จะล้มล้างนะคะ อดีตท่านนายกทักษิณไปจากเส้นทางการเมือง เพื่อ ไม่ให้ท่านมาขัดขวางบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่พวกคุณกระทำอยู่นะ อย่าคิดนะว่าประชาชนเขาตามเกมของคุณไม่ทัน อย่าคิดนะคะว่าประชาชนเขาไม่รับรู้นะคะว่าพวกคุณกำลังทำอะไรอยู่และพวกคุณคิดจะกำจัดอดีตท่านนายกทักษิณเพราะอะไร และทำไมถึงใส่ร้าย ท่านอดีตนายกทักษิณนะคะ ว่าเป็นบ่อนทำลายความมั่นคง อันนี้ถือว่าพวกคุณมีความคิดที่ผิดนะเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องนะครับ แอดมินนกเชื่อว่า คนดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ อดีตท่านนายกทักษิณเป็นคนดีนะคะแอดมินเชื่อ 100% นะคะเพราะว่าถึงแอดมินจะอยู่อาศัยอยู่ต่างประเทศแอดมินนกก็รับรู้ว่า ใครดีใครไม่ดี แอดมินนกขอย้ำอีกครั้งนะคะว่า อดีตท่านนายกทักษิณนะเป็นนายกในดวงใจนะคะและรับรู้ว่า อดีตท่านนายกทักษิณเป็นบุคคล ดีนะคะเป็นคนดี เป็นคนดีของแผ่นดินนะคะ ถึงคุณคิดที่จะล้มล้างนะคะจะทำลายท่านนะคะ พวกคุณไม่สามารถที่จะ ล้มล้างได้นะคะ เพราะคนดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะและประชาชน 70-80% นี้นะคะเขาจะปกป้องนะคะ ปกป้อง อดีตท่านนายกทักษิณและอดีต และ ท่านนายกแพทองธาร แอดมินเชื่ออย่างนั้นนะคะ โอเคเนาะสรุปแล้วก็คือ ท่านพ้นมลทินนะคะ ศาลคืนความยุติธรรม ศาลยกฟ้อง ท่านไม่มีความผิด ใน คดีอาญา 112 และท่านไม่ผิดพรบคอมพิวเตอร์ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณพลัง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังและแอดมินนกต้องขอออกตัวก่อนนะคะแอดมินนกไม่ใช่นักข่าวนะคะ ก็ มี ทำคลิปนี้ก็เกี่ยวกับการพูดคุยเนาะเป็นการพูดคุยเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ไม่ใช่นักอ่านข่าวนะคะ ถ้าแอดมินนกใช้คำพูดที่ไม่สละสลวยใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้อง หรือข้อมูลนะคะของแอดมินไม่ถูกต้องต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณพลัง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ